จนถึงวัตถุมงคลที่ท่านได้อธิษฐานจิตสร้างไว้ ยังมีมนต์ขลังมนต์เสน่ห์ไม่เสื่อมคลาย แต่ที่โดดเด่นที่สุดเห็นจะเป็นการสักยันต์ของท่าน ยันต์จากสำนักวัดบางพระและวัดโคกเขมาสองวัดนี้ที่ท่านครองวัดอยู่นานที่สุด ยังเป็นตำนานกล่าวขานกันอย่างไม่มีวันจบสิ้น ยิ่งผู้ใดที่ได้ลงอักขระจากเข็มปลายมือของหลวงพ่อเปิ่นท่านเองนับว่า เป็นบุญแก่ผิวเนื้ออย่างยิ่ง เพราะผู้ที่ได้ลง จะเป็นศิษย์ในยุคแรกเท่านั้น เพราะยุคต่อมาเมื่อท่านได้สมณศักดิ์แล้วจึงไม่ได้ลงให้ผู้ใดอีก แต่ได้ถ่ายทอดให้แก่ศิษย์ท่านให้รับช่วงต่อในช่วงหลัง และหากนึกถึงยันและวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของหลวงพ่อเปิ่น คงจะหนีไม่พ้นเสือครับ หลวงพ่อเปิ่นกับเสือนับว่ามีความผูกพันกันมาก ท่านชื่นชอบเสือเป็นพิเศษ ก็เนื่องด้วยท่านว่า ท่านเกิดมามีดวงที่แข็งมากหมอดูทำนายตอนเกิดว่า ดวงนั้นจะเป็นราชสีห์ หากมุ่งไปทางโลกอาจจะเป็นขุนเสือผู้ยิ่งใหญ่ แต่ท่านเลือกเข้าสู่เส้นทางธรรม เสือยังเป็นสัตว์ที่มีอำนาจ รูปร่างสง่างามแค่ได้กลิ่นหรือเสียงคำรามเท่านั้นสัตว์ทั้งหลายจะรีบหนียอมสยบทันทีโดยธรรมชาติ ยิ่งพบยิ่งเจอต้องระวังทุกฝีก้าว พลาดกับเสือคือความตาย ฉะนั้นท่าน จึงยึดแนวทางบำเพ็ญตบะฝึกวิชาในทางมหาอำนาจใครที่ได้พบได้เจอท่านจะสัมผัสได้ว่าท่านมีอำนาจมากเปรียบเสมือนพญาเสือท่านั่งแววตาประดุจพยัคฆ์ผู้สงบนิ่งล้อมรอบไปด้วยบริวารผู้สยบต่อบารมีอำนาจ หลวงพ่อเปิ่นท่านนั้นยังเคยประจันหน้ากับเสือแบบกระชั้นชิดตัวเป็นๆมาแล้ว เรื่องราวการพบเจอเสือร้ายในป่าใหญ่ซึ่งกลายมาเป็นตำนานของหลวงพ่อเปิ่นท่าน จะเป็นเช่นไร จะเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวเกิดขึ้นดังนี้ คราหนึ่ง ในยุคสมัยที่หลวงพ่อเปิ่นท่าน ยังเป็นพระหนุ่มในวัยฉกรรจ์ วัดปฏิบัติของพระในยุคอดีตเข้าพรรษาก็อยู่ครองพรรษาที่วัด พอออกพรรษาก็มุ่งออกธุดงค์ค้นหาสัจธรรมและฝึกปฏิบัติวิชา ในครั้งนั้นหลวงพ่อเปิ่นท่านออกเดินทางไปทางทิศตะวันตก เข้าไปแถวแถวป่าเมืองกาญจนบุรี เส้นทางป่าเมืองกาญในยุคอดีตนี้ขึ้นชื่อนักในเรื่องความอันตราย คนเฒ่าคนแก่คนโบราณเขาบอกกันว่า ป่าแถบนี้มันเป็นทางอาถรรพ์อุดมไปด้วยสายดับลมเพลมพัด ภูตผีปีศาจ ใครเข้าไปมักจะประสบพบกับโรคภัยไข้เจ็บหากรอดกลับมาก็โชคดีไป แต่บางคนเอาชีวิตไปทิ้งไว้แถวๆนี้ก็เยอะ ไม่เจอผีก็เจอสัตว์ดุร้ายเพราะมีชุกชุมมากพระธุดงค์ที่จิตไม่เข้มแข็งพอ เอาชีวิตไปทิ้งไว้ในป่าแถบนี้พอสมควร แต่ความกลัวนั้นก็หาได้อยู่ในจิตใจของพระหนุ่มวัยฉกรรจ์อย่างหลวงพ่อเปิ่นท่านไม่ ท่านกลับมองว่านี่แหละ มันคือความท้าทาย เพราะสติต้องตั้งมั่น พลาดอาจหมายถึงความตาย พระหนุ่มหลวงพ่อเปิ่น เดินตามแนวลำธารมาเรื่อยๆเส้นทาง มันก็เริ่มเป็นเขตแนวป่าที่ทึบขึ้นทึบขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นผืนป่าดงดิบขนาดใหญ่ ที่ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่มากในยุคนั้น เผลอเดินไปจนแทบไม่รู้ตัวว่า เดินเข้ามาลึกขนาดไหนแล้ว แต่น่าจะอยู่ในแถวๆบริเวณตีนเขาลูกหนึ่ง เดินต่อได้อีกนิด ท่านก็สังเกตเห็นรอยเท้าแปลกๆอยู่ มันเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่กว่าสองฝ่ามือเห็นรอยจิกของกรงเล็บ ดูลักษณะก็พอจะเอะใจว่า คงจะเป็นสัตว์ใหญ่เป็นแน่ แล้วอาจไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วย เห็นดังนั้นแม้ตัวท่านเอง จะไม่มีความกลัวใดๆอยู่ในจิตใจเลยก็ตาม แต่ความเมตตาของท่านก็ไม่อยากปะทะ ไม่อยากต้องมีบาปกรรมต่อสัตว์ จึงหลีกเลี่ยงเสียดีกว่า ท่านพยายามเดินเลี่ยงทิศทางของลมให้มาอยู่ใต้ลมที่สุด ก็คิดว่าตนนั้นน่าจะเดินทางมาพ้นทางของสัตว์ใหญ่แล้ว เพราะมาไกลอยู่พอสมควร จึงได้ไม่สนใจอะไรอีก เดินไปเรื่อยๆชมนกชมไม้ไปตามอัธยาศัย จนมาเจอจุดที่คิดว่าเหมาะสม ช่วงนั้นเวลาก็เริ่มโพลเพลใกล้จะค่ำแล้ว แต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเสียทีเดียว ในขณะที่หลวงพ่อท่าน ยังคงครุ่นคิดอยู่กับการที่ว่าจะปักกลดอยู่ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่หรือใกล้ๆแนวลำธารดี ก็กลับมีสิ่งหนึ่งที่มาทำให้ท่านหยุดชะงักลง เพราะท่านสังเกตว่าที่หลังพุ่มไม้ มีเงาตะคุ่มตะคุ่ม เหมือนสายตาอะไรมันจับจ้องท่านอยู่ สายตานั้นราวกับว่า กำลังจับจ้องท่านอย่างตาไม่กระพริบ มันกำลังซุ่มรอคอยจังหวะบางอย่างอยู่ หลวงพ่อท่านจึงถือคานกรดไว้ในมือนั้น สติท่านตั้งมั่น เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ตรงหน้าอยู่ตลอดเวลา มันจ้องท่านมาได้สักพักแล้วเมื่อสังเกตที่บริเวณพุ่มไม้ถัดไปก็เห็นว่า ยังมีเงาตะคุ่มตะคุ่มซุ่มดูอยู่ ชะรอยว่าจะไม่ได้มาตัวเดียวเสียด้วย เอาแล้วไง หลวงพ่อท่านยังคงท่าทีวางเฉย แต่ระวังตัวอยู่ทุกย่างก้าว กลิ่นสาบสางก็เริ่มชัดเจนขึ้น มันไม่ใช่อะไรหรอกมันคือเสือ หลวงพ่อท่านในตอนนี้รู้ตัวแล้วว่ากำลังถูกจดจ้องจากสัตว์ร้าย ที่คงหมายจะหาเหยื่อมาเป็นอาหารอันโอชะในคืนนี้ พวกมัน ค่อยๆคืบคลานกันออกมา ใช่แล้ว คาดการไม่ผิด มันคือฝูงเสือโคร่ง สี่ถึงห้า ตัว ที่คงตามท่านมาตั้งแต่หุบเสือบริเวณตีนเขา แม้จะพยายามเลี่ยงแล้วแต่กลับเลี่ยงไม่ได้เสือโคร่งลายพาดกลอด สี่ถึงห้า ตัว มันเดินออกมา มีเสียงครางขู่กรอดกรอดอยู่ในลำคอ คงหมายจะข่มให้เหยื่ออันโอชะที่พวกมันหมายปองนี้ สติแตกเป็นแน่ พวกมันมาเดินด้อมๆมองๆแต่ยังสงวนท่าที พระหลวงพ่อท่านก็ไม่มีทีท่าจะกลัวเช่นกัน ท่านถือกลดไว้ในมือแน่น สายตาหันซ้ายหันขวา มองพวกมันอยู่ตลอด เสียงสูดเข้าสูดออกของลมหายใจสัตว์ร้าย มันช่างน่าขนลุกเหลือเกิน มันกำลังสูดดมกลิ่นอายของมนุษย์เนื้อหวานหวานที่น่าลิ้มลองคงจะอิ่มกันแน่ละคืนนี้ เสียงครางในลำคอฟืดฟาดฟืดฟาดยังคงดังอยู่ต่อเนื่อง เจ้าตัวหนึ่ง มันทำท่าจะกางเล็บสะกิดท่านจากทางด้านหลัง จนหลวงพ่อท่านหันไปจ้องมัน ทำปากชิวจนมันถอยกลับไป การวัดกันของสัตว์เดรัจฉาน กับมนุษย์ ที่ยังเชิงดูท่าทีกัน สายตาประสานสายตา จดจดจ้องจ้องกันอยู่ เพราะเหยื่อตัวนี้ก็ดูเหมือนว่า จะไม่ใช่กวางน้อยที่จะนอนให้กินง่ายๆเช่นกัน พวกมันค่อยๆสาวเท้าจิกพื้นดินคลืดคลาดคลืดคลาด รอจังหวะอยู่ จดจดจ้องจ้องกันได้พักหนึ่ง จนเหมือนกับว่าพวกมันคงจะหิวเต็มทีแล้ว เจ้าตัวนำมันก็ตั้งท่า เริ่มยกคอหางตั้งจิกเล็บเหมือนทำท่าเตรียมที่จะกระโจนแล้ว หลวงพ่อท่านรู้ได้ทันทีโดยสัญชาตญาณว่าพยันตรายกำลังคืบคลานเข้ามา แต่สติท่านยังคงมีอยู่สมบูรณ์พร้อมทุกประการ ไม่มีความเกรงกลัวใดๆในใจท่านแม้แต่น้อย ท่านเริ่มบริกรรมพระคาถามหาอำนาจราชสีห์ในลำคอ สายตาก็จ้องไปที่เจ้าตัวนำอย่างตาไม่กระพริบ และแล้ว วินาทีจู่โจมก็มาถึง หนึ่ง สอง สาม มันพุ่งพรวดทะยานออกไปสาวกรงเล็บตะกุยเข้ามาจะหาท่าน ในทันใดนั้น หลวงพ่อเปิ่นท่านก็แผดเสียงออกมา แต่ว่าเสียงนั้น หาใช่เสียงของมนุษย์มันเป็นเสียงคำรามของพญาเสือโคร่งขนาดใหญ่ จนพวกมันที่กำลังสาวเท้ากันเข้ามา ถึงกับหยุดชะงักเบรกเอียด ตัวกูนี่แหละคือเสือ พวกมึงอย่ามาทะลึ่ง ภาพที่พวกมันเห็น คงเป็นเงาของพญาเสือโคร่งที่ดวงตาดุดันหน้าเกรงขามยืนจดจ้องพวกมันอยู่ตาไม่กระพริบ บัดนี้พวกมัน หาได้จดจ้องกับเหยื่อที่ไม่มีทางสู้เสียแล้ว แต่กำลังมาวัดกับจ่าฝูงตัวจริง ที่อำนาจอยู่เหนือพวกมันทั้งปวง ท่าทางของพวกมันก็เปลี่ยนไปทันที ความห้าวกลายมาเป็นสายตาเลิกลักเลิกลัก เสียงอ่อยๆเดินหางตกค่อยๆล่าถอยกันกลับไป เหตุการณ์ก็สงบลงณบัดนั้น และนี่คือเรื่องราวบางช่วงบางตอน ในการประจันหน้ากับฝูงเสือร้ายแบบกระชั้นชิดตัวเป็นๆในป่าใหญ่เมืองกาญของหลวงพ่อเปิ่น อริยะผู้สำเร็จวิชามหาอำนาจที่